สำหรับตอนนี้นะครับเราจะเรียนรู้เทคนิคการจัดเรียงและการกรองข้อมูลอัตโนมัติ บนโปรแกรม LibreOffice Calc ในตัวอย่างนี้นะครับผมได้ทำการเปิดไฟล์เอกสารที่ผมได้ทำการเตรียมไว้นะครับ ซึ่งเป็นตารางข้อมูลดิบนะครับ แสดงรายละเอียดการขายสินค้าของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งก็จะมีคอลัมน์ต่างๆ ดังนี้นะครับ คือคอลัมน์ผู้ขาย วันที่ เอกสาร ชื่อสินค้า ส่วนด้านหลังก็จะมีช่องจำนวนราคาต่อหน่วย รวมถึงจำนวนเงินรวมในลักษณะแบบนี้ ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าข้อมูลจะปนกันอยู่นะครับ ตั้งแต่ผู้ขายวันที่รวมถึงเอกสาร เราสามารถทำการจัดเรียงเอกสารได้นะครับ ทำการเลือกช่วงของเอกสารนะครับ ที่เราจะทำการจัดเรียง โดยให้รวมในส่วนของ heading ด้วยในลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วให้เลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่ง Data ด้านบนนะครับ คลิกลงไป เราเห็นคำสั่ง Sort ด้านล่างนะครับ คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Sort ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ที่แถบหน้าของ Sort Criteria ในช่องของ Sort by เราสามารถทำการเลือกคอลัมน์ที่จะทำการ Sort ได้ จากตัวอย่างนี้เลือกเป็นผู้ขาย ส่วนทางด้านหลังนะครับ ถ้าเลือกเป็น Ascending ก็จะเป็นการเรียงจากน้อยไปมาก ส่วนตรงกลางในช่องของ Then by นะครับ เราสามารถทำการเลือก Secondary ในการ Sort ได้ ทำการคลิกที่ปุ่ม Drop Down List ด้านหลัง ทำการเลือกคอลัมน์ที่ต้องการ ผมขอเลือกเป็นวันที่คลิกลงไป ส่วนทางด้านล่างก็เช่นกันนะครับ เราสามารถทำการเลือก Third Priority ได้ คลิกที่ปุ่ม Drop Down List ด้านหลัง ผมขอเลือกคอลัมน์เป็นเอกสารคลิกลงไป เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์ที่ปุ่มคำสั่งโอเคคลิกลงไป เพียงแค่นี้โปรแกรมก็จะทำการเรียงลำดับให้เรานะครับ โดย Priority แรกก็เรียงตามผู้ขาย ถ้าชื่อผู้ขายเหมือนกันนะครับ ก็มาเรียงตามวันที่ ถ้าวันที่เดียวกันนะครับ ก็มาเรียงตามเลขที่เอกสารในลักษณะแบบนี้ แต่ถ้ายังดูยากอยู่นะครับ เราสามารถเลือกใช้ Auto Filter ได้นะครับ เลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่ง Data ด้านบนคลิกลงไป เราเห็นกลุ่มของคำสั่ง Filter นะครับ ให้เลื่อนเมาส์มาคลิกที่คำสั่ง Auto Filter ด้านหลัง เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเราสังเกตในส่วนของ Heading นะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของปุ่ม Drop Down List เราสามารถทำการเลือกได้ อย่างเช่นถ้าเราต้องการเลือกผู้ขายนะครับ ทำการคลิกลงไป ซึ่งก็จะปรากฏ list ให้เราทำการเลือกนะครับ ท่อนบนเราสามารถทำการเลือกที่จะแสดงทั้งหมด หรือจะ Filter เฉพาะ Top สิบ หรือจะเปิด Standard Filter หรือจะเลือกเป็น Empty หรือ Not Empty ก็สามารถทำได้ ส่วนทางด้านล่างนะครับ ก็จะมีชื่อของเซลล์ทุกคนปรากฏขึ้น ผมขอเลือกเป็นสมคิดคลิกลงไป เราก็จะได้ข้อมูลเฉพาะผู้ขายชื่อสมคิดในลักษณะแบบนี้ จากนั้นผมขอทำการ Filter วันที่ต่อนะครับ คลิกที่ปุ่ม Drop Down List ด้านหลัง ทำการเลือกวันที่ที่ต้องการ จากตัวอย่างนี้ผมเลือกเป็นวันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี สองพันสิบสอง คลิกลงไป เราก็จะได้ข้อมูลเฉพาะผู้ขายสมคิด และวันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี สองพันสิบสอง ในลักษณะแบบนี้ จากนั้นผมขอทำการ Filter เอกสารต่อ คลิกที่ปุ่ม Drop Down List ด้านหลัง ผมขอทำการเลือก Filter เฉพาะเอกสาร เอ ศูนย์ หนึ่ง คลิกลงไป เพียงแค่นี้เราก็จะได้ผู้ขายสมคิด เฉพาะวันที่ขายวันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี สองพันสิบสอง และเลขเอกสาร เอ ศูนย์ หนึ่ง ในลักษณะแบบนี้ สังเกตที่ปุ่ม Drop Down List ในส่วนของ Heading ให้ดีนะครับ field ไหนที่ได้ทำการระบุเงื่อนไขของการกรองเอาไว้นะครับ จะปรากฏจุดเล็กๆนะครับที่ปุ่ม Drop Down List ด้านหลัง หลังจากนั้นถ้าเราต้องการยกเลิก Auto Filter ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ เลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่ง Data ด้านบนคลิกลงไป เราเห็นคำสั่ง Filter ให้เราทำการเลื่อนเมาส์ไปคลิกที่คำสั่ง Auto Filter อีกครั้ง เพียงแค่นี้ก็จะเป็นการยกเลิกคำสั่ง Auto Filter ตามต้องการ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับของการจัดเรียง และการกรองข้อมูลอัตโนมัติ บนโปรแกรม LibreOffice Calc ลองทำไปใช้ดูนะครับ